สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ของมานะชัยลำเพลินโชว์ครับผม สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์และ เอฟ ซี ทุกๆคนที่อยู่ในช่องของนพภูผานะครับ วันนี้สิมาเว้าเรื่องการทำช่อง เพราะว่าพ่อนพยังบ่ได้บ่ได้เงินมาเก้าเดือนแล้ว บ่ได้เงินช่องเก้าเดือน นานมาก คือคือประมาณปีหนึ่งอะที่เฮ็ดมา ก็ได้แค่ช่วงแรกที่ได้เดือนแรกก็คือเฮ็ด เฮ็ดได้มางวดเดียวก็ให้น้อง แบ่งให้น้องไปห้าร้อยคะแนนนะครับเนาะ แต่พู้นล่ะ ตั้งแต่น้องอยู่วง อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่อยู่วงหนึ่ง มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นจั่งใด มันคือ คือโดนคักโดนแหน่ เออ คนอื่นเขาได้กันตลอดครับเนาะ คือความผิดพลาดมันเกิดจากตัวเราเอง บ่ได้ไปโทษผู้ใด ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับทุกสถานการณ์กับที่ตัวเองทำ หมายความว่า อ่า บางคลิปน่ะมันบ่ได้ มันบ่ได้แม่นของเจ้าของเอง ไม่เหมือนที่เรานั่งเล่าข่าวแบบนี้นะ ถ้าเรา เรานั่งเล่าข่าวแบบนี้เราจะไม่ติดลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น แต่บัดนี้เราไปดึงคลิปของคนอื่นมา ไปดึงคลิปน้องมาจั่งซี้ มันก็เลยเฮ็ดให้ อ่า ผิดกฎชุมชนนะครับ มันทำให้ผิดกฎชุมชน เลยกลายเป็นว่าการสร้าง YouTube น่ะมันบ่แม่น อ่า ตัวตนของเราเอง มันไม่ใช่ตัวตนของเราในขณะเหมือนที่ ที่เรา อ่า กำลังนั่งเล่าข่าวแบบนี้นะครับ มันเป็นการเอาผลงานของผู้อื่นมาสร้าง เอาวิดีโอของคนอื่นมา เอามาจากแพลตฟอร์มอื่น เอามาใช้งานแบบนี้มันก็เลยผิดกฎ ข้อที่หนึ่ง มันอาจยัง มันอาจจะยังไม่ผิดนะ แต่พอดีพอดีมันไปโดนลิขสิทธิ์ บาง บางช็อต บางช็อตไปโดนลิขสิทธิ์ อย่างผ่าทุเรียนอย่างเงี้ย ปอกทุเรียนอย่างเงี้ย โดนลิขสิทธิ์ พอโดนลิขสิทธิ์มาปุ๊บหนึ่งตัวเรียบร้อยเลย แล้วเขาก็เลยตรวจสอบ เขาตรวจสอบ ตรวจสอบ เวลาตรวจสอบเขาตรวจสอบหมดเนี่ย นั่นแหละ แล้วโดนลิขสิทธิ์ เอ้า เพลงมั่งอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นดินพอกหางหมูแนวยาวมา โดนลิขสิทธิ์อยู่ประมาณสอง สองหัวข้อแค่นั้นเอง สองช็อต มันก็เลยกลายเป็นไฟลามทุ่งหมดเลย ฉะนั้นการที่ การที่ไปเอาเอ่อ เอาเพลงหรือเอาอิหยังก็ช่างที่บ่แม่นของตัวเอง ที่บ่ได้เกิดจากตัวเองสร้างขึ้นมา มันเป็นปัญหานะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลย ก็เลยมาเล่าสู่ทุกคนฟัง เลยมาบอก บอก บอกพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของน้องว่าเป็นหยังพ่อนพภูผาคือหายไปอิหยังประมาณนี้แหม ก็คือมันบ่ได้ มันก็รอเวลาอย่างเดียว รอเวลาอย่างเดียว รอเวลาจนกว่ามันจะบอกว่าโอเคคุณสามารถทำงานต่อได้สร้างรายได้ต่อได้ มันจะมีกำลังใจ มันก็บ่มีกำลังใจอะ คือเฮ็ดไปก็หายเฮ็ดไปก็หายซี้ประมาณเก้าเดือน ประมาณเก้าเดือน มันก็เหนื่อยอย่างหนึ่งเราก็ทำงานด้วยอดตาหลับขับตานอน ก็เลยกลายเป็นว่าก็ต้องรอเวลา ก็เลยมาเล่าสู่พ่อๆแม่ๆฟัง แต่ก็บ่ได้ทิ้งน้องบ่ได้ยังบ่ได้ทิ้งบ่ได้ปะไปทางไหนบ่ได้ไปขึ้นไปเฮ็ดของผู้อื่นเลยแม้แต่คลิปเดียวก็บ่เฮ็ดครับเนาะก็แค่ได้เบิ่งก็แค่ได้รู้แต่อีกช่องหนึ่งน่ะทำทำเรื่องข่าวการเมืองแถวแถวเอ่อจันทบุรีสระแก้วสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ยแถวแนวชายแดนกับเอ่อแม่ทัพกุ้งนั่นแหละอีกช่องนั้นช่องนั้นก็บ่มี เอฟ ซี น้องไปหาหรอกมีก็มีบ่กี่คนมีก็มีแม่อุไรลักษณ์ที่จำได้นิดๆหน่อยๆก็อีกอาจจะบ่แสดงตัวก็ได้นะครับส่วนมากก็สิเป็น เอฟ ซี ของคนที่รักที่ชอบแม่ทัพกุ้งนั่นแหละช่องตะนบเล่าเรื่องช่องนี้มันเป็นช่องของน้องมานะก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังคือหายไปเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคลิปน้องบ่แม่นว่าบ่เฮ็ดอยากเฮ็ดอยู่นะครับอยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็ขอเวลาพ่อนบแหน่พ่อนบก็ไปเล่นต่อต่อไปร้องเพลงอยู่ต่อต่อมันก็มีคนรู้จักมีคนมาคอมเมนต์มาคอมเมนต์หลายมามาให้กำลังใจหลายหลายคือกันนะครับเนาะโดยเป็น เอฟ ซี ของเราเองจั่งซี้มันมันก็เลยกลายเป็นว่าเออมันมันน่าน่าจะติดตามต่อๆไปอีก นานแสนนาน เพราะว่าอนาคตเราก็ช่องช่องนี้ก็ยังเก็บไว้คือเก่า เก็บไว้เก็บไว้นั่งเล่าข่าวน้องมานะเหมือนเดิม เพราะว่าต่อไปช่องนี้จะเป็นการเล่าข่าวอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นคลิปช็อตก็จะเป็นของตัวเอง จะบ่ได้เอารูปของคนอื่นมาลงแล้ว จะเป็นช่องช่องของตัวเอง เป็นการนั่งเล่าข่าวของน้องมานะ ถ้าคลิปช็อตก็อาจจะตัวเองก็เป็นลิปซิงค์มั่งอะไรมั่งตามประสา ก็ฝากพ่อๆแม่ๆฝากพ่อๆแม่ๆน้องมานะกับสุผู้ทุกคนติดตามสำหรับช่องนพภูผา Channel นะครับเนาะ เพื่อที่ให้กำลังใจเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับเนาะบ่ได้ทิ้งบ่ได้ปาไปไสก็เลยมาเว้าให้ฟังก็พ่อนบก็สิมาเว้าเป็นช่วงๆช่วงๆจั่งซี้ล่ะบ่ได้หยังดอกบ่ได้อิหยังดอกเหมือนนั่งอัดวิดีโอส่งเข้าไปซื่อๆรอเวลาอย่างเดียว ก็เลยรู้สึกว่ามันตอแตมันตอแตมันเหนื่อยนะครับเนาะ นี่ก็เพิ่งอุทธรณ์ไป จริงๆมันครบวันที่สามนะพ่อนบเคยบอกว่ามันครบวันที่สามเดือนพฤศจิกาพอมันมาอ่านพอเขามาอ่านเขามาเปิดดูแล้วมันไม่ผ่าน ไม่รู้เป็นอะไรไม่เข้าใจ YouTube กฎเขากฎเขาแรงมากว่านพ่อนบก็เลยต้องอุทธรณ์ไปอีกเทื่อหนึ่งอุทธรณ์การเอ่อทำงานการทำวิดีโอ อุทธรณ์ไปแล้วอีกสิบสี่วัน ที่แรกเขาบอกอีกเดือน ที่แรกเขาถ้ายังไม่อุทธรณ์ก็ต้องไปเดือนกุมภาไปเดือนกุมภาวันที่สามเดือนกุมภานู่นปีหน้าปีอีกสามเดือนเป็นปีก็อีกเดือนหนึ่งเป็นหนึ่งปีบ่ได้เงินแล้วเราจะทำแล้วเราจะทำยังไงอ่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่ท้อที่เหนื่อยมาก แต่ก็เฮ็ดคลิปลงคือเก่าก็เฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่บ่ได้เฮ็ดแหน่มันก็ไปหนักที่ตอตอเพราะว่าตอตอมันบ่มีลิขสิทธิ์อิหยังเลย มันทำได้ทุกอย่างร้องเพลงคุณจะใส่กางเกงในโลดเต้นยังได้เลย แต่อย่าเอาพวกที่มันเป็นนกเป็นเลือดเป็นการค้าขายอะไรพวกนี้เกี่ยวกับสัตว์ตัวเล็กๆเข้าไปในตอตอบ่ซั้นเขาปิดช่องทันทีมันก็มีมีกฎหมายกฎเกณฑ์ของเขาคือกันนะครับ นั่นแหละพ่อนบก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่ความจริงเป็นหยังคือบ่เฮ็ดช่องบ่แม่นว่าหนีบ่แม่นว่าหนีเดะบ่ได้หนีครับเนาะยังชื่นชมยังอิหยังคือเก่าทุกสิ่งทุกอย่าง มาเล่าให้ฟังมาเล่ามาชี้แจงแถลงไขก็รอไปเรื่อยๆพี่น้องก็รอไปก่อนรอแต่พ่อนบก็สิเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆมาเว้าสู่กันฟังแหน่ก็ฝากพ่อๆแม่ๆกดติดตามด้วยเด้อครับคือเก่าล่ะบ่ได้ไปไสดอกฝากพ่อๆแม่ๆซุผู้ซุคน เป็นห่วงเป็นใยกันคือเก่านะครับเนาะ ได้เงินบ่ได้เงินก็เฮ็ดมันไปก่อนไปเรื่อยๆ จนกว่า เพราะว่าคลิป เอ่อ YouTube ช่องนี้มันก็ต้องเก็บไว้ เผื่อวันหนึ่งเราออกจากงานที่นี่เราไปอยู่บ้านนอกบ้านนา อยู่กระท่อมน้อย ความคิดมันสิเป็นแบบนั้นนะครับ เราก็สิพ้อกันคือเก่าครับ เว้าสู่กันฟังพี่น้องเว้าสู่กันฟังขอให้พ่อๆแม่ๆมีแต่ความสุขความเจริญสุผู้สุคนเลยครับ ทุกทุกคนที่อยู่ในช่องของนพภูผาเด้อครับเด้อผมเดินทางปลอดภัยไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยนะครับ เจอจะเจอกันก็ทักทายกันครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นไผก็ช่างที่อยู่ในช่องของภูผา ขอให้ท่านมีความสุขครับ สวัสดีครับ